ศิราพรอุชินค่ะ จีโฟกับจีตะวันเฮิร์บค่ะเป็นโรครูมาตอยด์นะคะพอพอเข้าหน้าหนาวมันจะนอนไม่ได้เลยมันจะปวดไปตามข้อ ทุกส่วนที่เป็นข้อของร่างกายมันจะปวดหมดนะคะเป็นมาประมาณไม่ต่ำกว่าสามสิบปีแล้ว ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่นะคะ ตอนแรกมันพอดีขึ้นที่พักก็ไปอาบน้ำอาบอะไร ดึกๆมาเอ๊ะทำไมมันปวดข้อเท้าด้านขวา ข้อเท้าข้อเท้านี่ค่ะด้านขวาปวดขึ้นมา เราเป็นอะไร ตื่นมาตอนเช้ามันก็เริ่มปวดไปเรื่อยทีนี้ขวาแล้วก็มาซ้าย แล้วก็มาตามแขน แล้วก็ตามข้อ ข้อมือเราแล้วก็ซี่โครง ค่ะปวดไปหมด ปวดไปเริ่มปวดไปเรื่อยทีนี้จะจะเคลื่อนไหวก็ไม่ได้ละทีนี้นะ ก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้ยาแอสไพรินกินยาแอสไพรินประมาณ วันละสิบสองเม็ด แต่ว่ามันมันทนไม่ไหวมันกัดกระเพาะไง ยาตัวนี้นะก็เลยเป็นโรคกระเพาะตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะ มันก็เริ่มดีขึ้น พอเริ่มดีขึ้นมันก็ก็เริ่มหายหายมันก็มันก็เว้นระยะไป ห่างมาก มันเพิ่งมาโผล่ใหม่ตอนที่เราอายุมาก ปวดขึ้นปวดขึ้นมันนอนไม่ได้เลยพอหน้าหนาวมาอยู่ๆก็กลับมาเป็นเริ่มเป็นเริ่มเป็นแล้วมันก็ขึ้นมาอีกทีนี้พอดีไปหาหมอ หมอก็ตรวจเลือดใช่ไหมคะตอนแรกที่เราที่เราไป ก็คุณเป็นรูมาตอยนะแล้วคุณเป็น เอส แอล อี ด้วยนะว่าอย่างนี้นะ ลูกภูมิแพ้ตัวเองเนาะ ทำไงเหลือทีนี้ตกใจ ลูกก็ร้องไห้ทีนี้กลัวแม่ตายเนาะทีนี้ก็เลยมาเจอ ผลิตภัณฑ์ของ จีโฟ จีตะวันเรานี่แหละ ก็ได้ทานเข้าไปก็ อืมมันก็ค่อยเบาๆลงอาการปวดมันก็ดีขึ้นตามขาตามข้อตาม เอ่อ ซี่โครงเรา แล้วก็พอดีทานคู่กับ จีตะวันเฮิร์บค่ะ มันก็เริ่มหายเริ่มหายทีนี้ตอนแรกไปหาหมอให้เพนิซิลลินนั่นสเตียรอยด์มากินเช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะที่ที่ไปหาหมอตอนแรกนะ เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นก็ต่อไปก็ลดลง ลดลงเป็นเช้า วัน ทุกวัน อืมทุกวันแล้วก็ เราก็ไปตรวจอีกหลังจากที่เรากินเนี่ยจีโฟจีตะวันก็ไปตรวจอีกคุณหมอก็บอกเออ ลดยาแล้วนะ ตอนนี้ให้กินวันหนึ่งเว้นสองวันจากตอนแรกวันละสองครั้ง ทีทีนี้มาวันละครั้ง พอกินเรากินจีโฟจิตวันไปตรวจ ลดลดยาแล้วนะอาการดีขึ้นเลือดดีขึ้น ก็เลยให้กินวันหนึ่งเว้นเว้นสองวัน ก็ไปทานอีกใช่ไหม ก็ไปเรื่อยๆคุณหมอก็นัด นัดสามเดือน ตรวจเลือดทุกรอบ ทีนี้พอเดือนที่สามก็อ่ะ ห่างไม่ต้องกินบ่อยเลยนะยา อืม ทีนี้เป็นห้าวันเลย ห้าวันกินครั้งหนึ่ง ผลเลือดเราดีขึ้นทุกรอบที่ไปตรวจ โรคพุ่มโรค เอส แอล อี มันมันเริ่มหายแล้ว อีกสามเดือนต่อมาก็ไปตรวจอีก เจ็ดวันทีนี้นะ สัปดาห์ละเม็ด พวกเข่าพวกอะไรนี่ที่กิน จี โฟร์ มันก็หาย หาย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เราก็เดินได้ เป็นครึ่งชั่วโมงเราก็เดินได้ เดินรอบบ้าน แล้วก็ ผลผลพวงที่เรากินจีตะวันเฮิร์บโรคกระเพาะเราก็หายด้วยทีนี้นะตอนแรกก็เป็นโรคกระเพาะโอ้ยนอนกลิ้งอยู่กับพื้นเลยปวดท้อง อืมเป็นมากด้วย เพราะว่ามันกัดกระเพาะเราไปทั้งเยอะเนาะ ทีนี้โรคกระเพาะเราก็หาย แต่ก่อนเนี่ยเห็นพริกเนี่ยโอ้ ไม่ไม่อยากมองเลย เพราะว่าเรากินไม่ได้ใช่ไหม ทีนี้เราก็กินเผ็ดได้ อืม ก็มีความสุขตอนนี้นะ อืมรูมาตอยแล้วก็ดีขึ้น กระเพาะเราก็ดีขึ้น ภูมิต้านทานเราก็ดีขึ้น จากที่ เราตากฝนนิดหน่อยแล้วเราเป็นหวัดตอนนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่าร่างกายมันแข็งแรงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย จะขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ของ จี โฟ จีตะวันที่ทำให้สุขภาพทุกวันนี้ดีขึ้น ถ้าไม่มาเจอผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็ ไม่ทราบว่าจะเป็นไงตอนนี้นะคะ